แบบนี้ถูก สวัสดีครับสมพร Channel S สิบห้า ก่อนจะไปรับชมคลิป กดติดตามคำว่าติดตามด้านขวามือสีดำใช้นิ้วจิ้มลงไปเลย จากนั้นก็กดไลค์ชูนิ้วโป้งขึ้น แล้วก็กดแชร์แชร์ไปยังแพลตฟอร์มที่ท่านมี และที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งเลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดเพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากผมนะฮะ ผมก็จะหาข่าวสารดีๆ ข้อมูลดีๆ มาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะฮะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยความจริงใจนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะนำเรื่องราวของเลขทดลองออกมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ เป็นการคำนวณของผมเองนะฮะ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับคำนวณได้ตัวเลขตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาแบ่งปันใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวนะครับขอตอบคำถามในเม้นต์ก่อนคลิปวิดีโอหน้านี้นะครับว่างวดที่แล้วผมไปไหนมานะครับ ไม่ได้ลงคลิปวิดีโอให้เลยนะครับ ก็คือติดงานประจำนะฮะคุณผู้ชม เอาละฮะมาดูผลฉลากในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือว่าทบทวนนะฮะตัวเลข หก หลักได้แก่หมายเลข หนึ่งแปดเจ็ด สองสองหนึ่ง ต่อมานะฮะก็จะเป็นเลข สอง หลักท้ายก็คือ สามแปด นะฮะแล้วก็ สาม หลักหน้ามีด้วยกัน สอง ครั้งก็คือ ศูนย์สามหก เก้าสองสาม แล้วก็ สาม หลักท้าย สอง ครั้งก็คือ เก้าแปดศูนย์ แล้วก็ ห้าสี่เจ็ด นะฮะคุณผู้ชม เอาละฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาเข้านะครับเลขทดลองออกในการคำนวณนะคำนวณนะฮะคุณผู้ชม สาม ตัวหน้านะฮะการคำนวณได้ดังนี้ก็คือ ศูนย์สามเจ็ด แล้วก็ เก้าสองสี่ ต่อมาก็จะเป็น สาม หลักท้ายก็คือ เก้าแปดหนึ่ง แล้วก็ ห้าสี่แปด นะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวพามาดูนะครับการคำนวณหัวใจหลักของเลขทดลองออกนะครับ ว่าจะมีตัวเลขตัวไหนว่าจะไปตรงใจกับคุณผู้ชมหรือเปล่านะฮะ ก็นะครับมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ จากการคำนวณได้ หก หลักนะฮะก็จะมีหมายเลขดังนี้ก็คือ หนึ่งแปดแปด สองสองสอง นะฮะคุณผู้ชม แล้วก็ สอง หลักท้ายก็คือนะฮะในส่วนของ สามสอง นั่นเองนะฮะคุณผู้ชม แล้วคุณผู้ชมนะครับมีตัวเลขตัวไหนนะฮะแล้วคำนวณได้ตัวไหนก็คอมเมนต์นะครับแบ่งปันใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชม เอาละครับผมมีข้อมูลคร่าวๆของนะฮะเป็นปกสลากในส่วนของ ที่ไปเกี่ยวข้องกับจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีประชากรทั้งหมดนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดเก้าสอง ล้านคนนะฮะคุณผู้ชม พื้นที่โดยรวมนะฮะทั้งหมด สองหมื่น นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางกิโลเมตรนะฮะคุณผู้ชมตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ก็นำมาเป็นแนวทางตัวเลขนะฮะคุณผู้ชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชม เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดี